Oh, what the
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
เจ้าของร้านหนึ่งในญี่ปุ่น ได้ติดต่อเจ้าของช่องให้ช่วยไปสืบเรื่องวิญญาณในร้านของเธอ เนื่องจากว่าเธอเองก็รู้สึกแปลกๆมาสักพักแล้ว เหมือนกับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายในร้าน หญิงสาวผู้มาตรวจสอบจึงใช้อุปกรณ์ต่างๆในการตรวจหาสิ่งผิดปกติ แต่ว่านานเท่าไหร่ก็ยังไม่มีอะไรปรากฏออกมาให้ได้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว
ベッドのそばにあるとは言ってたんで、さっきの部屋は、なんか聞こえた気がしたけど。こっちやったような気がする。あ、硬い、ダメだ。なんやろ。なんか布団が見える。押し入れかな。
จนกระทั่งที่เธอได้เจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มันดูแปลกๆ ด้วยความสงสัยว่าอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ เธอจึงได้ทำการทดลอง โดยการร้องเพลง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการเรียกวิญญาณในแบบของเธอ หลังจากนั้นเพียงไม่นานก็มีเสียงเอียดอาดดังขึ้น แต่สิ่งที่ชวนขนลุกมากที่สุดคือ สังเกตไปที่แขนเสื้อของหญิงสาว จะเห็นว่ามันกระตุกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นมาดึงมัน ผู้หญิงคนนี้เองก็รู้สึกตัวและสะดุ้งมาก แต่เมื่อหันไปมองด้านหลังก็ไม่เจอกับอะไร จึงเกิดอาการขนลุก จนต้องรีบเรียกคู่หูให้เข้ามาหาอย่างรวดเร็ว
ちっちゃいから自分のことさっちゃんって呼ぶんだよ。おかしいな。それフィールド。それフィールド。え？
เจมส์เจ้าของช่อง The Fam เป็นยูทูบเบอร์ผู้หลงใหลในการสำรวจสถานที่ร้างที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก และในครั้งนี้เขาเลือกที่จะบุกเข้าไปยังบ้านพักคนชราร้าง ที่ถูกทิ้งไว้เงียบงันมานานกว่า 25 ปี มีเสียงเล่าอ้างว่าภายในสถานที่แห่งนี้มีดวงวิญญาณของผู้สูงอายุยังคงวนเวียนอยู่ภายในที่แห่งนี้ ในช่วงแรกเจมส์ได้วางอุปกรณ์ของเขาไว้ เพื่อรอดูว่าสิ่งนี้จะสามารถตรวจจับวิญญาณได้หรือไม่ แล้วเพียงไม่นานก็มีเสียงดนตรีดังออกมาจากอุปกรณ์นั้นจริงๆ เหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันสามารถจับพลังงานของวิญญาณเอาไว้ได้
Talk about creepy. I feel like I say that all the time. <gasps> Yo, no way. Holy crap. You guys don't even understand. Dude, we just got in here. Or was this a hallway? Yeah. I think this was a hallway right here that led to a room on the left and a room to the right. We just heard a noise down this hallway, so.
ความหลอนของที่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะขณะที่เจมส์เข้าไปสำรวจอีกห้องหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงสิ่งของบางอย่างที่กำลังถูกลาก แต่ช่วงที่ชวนให้หัวใจหยุดเต้นจริงๆ เกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีต่อมา เมื่อเจมส์หันกล้องไปทางประตูโดยไม่ได้ตั้งใจ กล้องของเขาก็สามารถจับภาพเงาดำจางๆ โผล่ออกมาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย น่าเสียดายที่เจมส์นั้นไม่ทันสังเกตเห็นภาพดังกล่าว แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าบ้านพักคนชราแห่งนี้อาจไม่เคยว่างเปล่าเลยก็ได้
Okay. Dude, no way. No freaking way. Literally, no way. The minute I go in there, please, I still feel like people could do that. That's their turlet. Dude, literally sounded like they're
คืนนี้เอียนได้วางแผนที่จะไปสำรวจยังสองสถานที่ร้างของรัฐมินนิโซตา ที่แรกก็คือทะเลสาบผีสิงอันโด่งดัง ที่เคยมีข่าวว่ามีหญิงสาวจมน้ำตาย และสถานที่ที่สองก็คือสุสานที่เต็มไปด้วยวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัว ตอนนี้เอียนก็ได้ยืนอยู่ในพื้นที่ของทะเลสาบแล้ว เขาพยายามส่องไฟไปรอบๆพื้นที่เพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ จนกระทั่งได้เห็นรูปร่างสีขาวที่กำลังลอยอยู่เหนือผิวน้ำก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้น พลังงานสีขาวดังกล่าวก็ได้จางหายไป เอียนเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นคือหมอก หรือว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาวที่จมน้ำกันแน่
It looked like a mist or something. I could just be going crazy. Maybe I just saw something. But I'm gonna have to look back at that footage. But I swear I saw something over there. It looked different from all the other lights. That looked way different.
หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำตามมาด้วยเสียงของผู้หญิง จนเมื่อเอียนหันไปมองที่พุ่มหญ้าใกล้ๆ เขาก็เห็นรูปร่างของผู้หญิงผมยาวกำลังยืนอยู่ในความมืด แน่นอนว่ามันทำให้เขากลัว จนต้องรีบวิ่งหนีออกมาแทบจะทันที
I don't know. Like I said, it could be fish, it could be something. Did you fucking hear that? That sounded like a woman. It is getting windy out here. Oh, what the Oh God, oh God, oh God. Oh.
พอสำรวจทะเลสาบเสร็จแล้ว เอียนก็มุ่งหน้าไปยังสุสานต่อ ประวัติของที่นี่คือมีหลุมศพของเด็กที่วิญญาณของเขาและสุนัขคู่ใจยังคงเฝ้าอยู่ไม่ไปไหน ขั้นตอนถัดไป เอียนก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายบรรยากาศรอบๆ ก่อนที่กล้องของเขาจะจับภาพเงาสีดำที่มีรูปร่างคล้ายกับหมาที่ยืนอยู่ข้างหลุมศพ และเพียงไม่นานก็มีเสียงหัวเราะคล้ายกับเสียงเด็กดังขึ้น เมื่อหันไปดูก็พบว่าข้างหลุมศพมีรูปร่างสีขาวคล้ายวิญญาณกำลังแวบหายไป ซึ่งเอียนก็มั่นใจว่านั่นคือวิญญาณผีเด็กที่เขากำลังตามหาแน่ๆ
I swear to God, I seen something in that last one. I don't know, I could just be going crazy. It looked like something in the background. What the heck? Oh, it sounded like a little boy laughing.
คลิปนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งก่อน ที่เสี่ยวหลงเคยบุกเข้าไปในป่าต้องห้าม และได้เผชิญหน้ากับดวงวิญญาณนับไม่ถ้วน วันนั้นไม่ใช่วันธรรมดา แต่เป็นช่วงเทศกาลผีจีน วันที่ประตูปรโลกเปิดออก ให้เหล่าวิญญาณได้กลับมารับของเซ่นไหว้จากครอบครัว เสี่ยวหลงยังคงมองเห็นขบวนแห่ประหลาดที่เดินวนเวียนอยู่กลางป่าเงียบสงัด เขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นคือดวงวิญญาณที่กำลังต่อแถวไปรับของจากโลกมนุษย์ บรรยากาศเริ่มกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ จนชายหนุ่มทนไม่ไหว ต้องวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ดูเหมือนจะไม่มีทางหนีพ้น เมื่อเขารู้สึกได้ถึงสัมผัสเย็นเฉียบบางอย่างที่แตะต้องขาของเขา ทันทีที่ก้มลงมอง เขาก็ต้องผงะสุดตัว เนื่องจากเห็นแขนซีดเผือกของใครบางคนโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน และกำลังจับขาเขาไว้แน่น ทำเอาเขาถึงกับร้องเสียงหลง ก่อนที่เสี่ยวหลงจะสะบัดตัวหนีตายอีกครั้ง และครั้งนี้เขาไม่แน่ใจเลยว่ากำลังวิ่งออกจากป่า หรือกำลังวิ่งไปนรกกันแน่ ชายหนุ่มเริ่มสังเกตได้ว่าภรรยาของเขามีพฤติกรรมแปลกประหลาดมาหลายวัน ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างสิงอยู่ในตัวเธอ และในวันนี้อาการของเธอก็หนักขึ้นกว่าที่เคยเป็น ด้วยความเป็นห่วง เขาจึงตัดสินใจเดินตามดูเธออย่างเงียบๆ แต่พอเดินเข้าไปที่มุมมืด ทันใดนั้น ร่างของหญิงสาวก็หายไปต่อหน้าต่อตา ทำเขาใจหายใจคว่ำ
Amor. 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 Amor, no te hagas. Amor.
แต่พอหันหลังไปก็เห็นว่าเธอกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามา ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหาชายหนุ่ม พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันน่ากลัว สังเกตไปที่ดวงตาของเธอ จะเห็นว่าในตานั้นดำสนิทไม่เหมือนกับมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ไม่แน่ว่าตอนนี้สิ่งชั่วร้ายที่สิงอยู่ในร่างของเธอ อาจจะกลืนกินวิญญาณของหญิงสาวไปจนหมดแล้ว สารัตและราหุลอยากจะทดลองพิธีกรรมอะไรบางอย่าง จึงหาทำเลที่เหมาะสมเพื่อทำพิธีกรรมของพวกเขา ซึ่งก็ได้เป็นบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่มีประวัติความเฮี้ยนมาอย่างยาวนาน ซึ่งพิธีกรรมที่พวกเขาจะทำก็คือ การวางกระดาษไว้ตรงกลางเทียนที่ล้อมรอบ แล้วรอให้ผีหรือวิญญาณเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษแผ่นนั้น ซึ่งวิธีการเล่นก็คล้ายกับผีถ้วยแก้ว หลังจากที่เริ่มไปสักพักก็มีเป็นลายเส้นแปลกๆที่ถูกวาดขึ้นมา แต่ทั้งสองก็ไม่รู้นัยยะของมัน ว่าเส้นแบบนี้หมายถึงอะไร
சூசைட் பண்ணிக்கிற எண்ணத்தில் வந்துச்சுங்களா? துர்மரணம் உங்களை வாழ விடாது நண்பர்களா, ஓடிட வேண்டிய வாரிசு நீங்களாம்.
ஓகே ஓகே ராகுல, நடக்கிற சத்தம் கேட்குது.
இங்கே பாருண்ணா, கூறிய வெளி வர அளவுக்கு குத்திருச்சுன்னா. நான் இருக்கிறத பேசுகிறேன். நீங்கள் ஃபர்ஸ்ட் கொஸ்டின் கேட்டதுக்கு ஆமான்னு வந்துச்சு. நீங்கள் கேட்டீங்க, நீங்கள் இருக்கீங்களா கேட்டீங்க, ஆமா வந்துச்சு. அதுக்கு அடுத்து எங்களால் உங்களுக்கு ஏதாச்சும் வேணுமா கேட்டீங்க, ரொம்ப கோவப்பட்டுச்சு. இதெல்லாம் ஒன்று அணையுது, ஒன்று ஒன்று அணையுது, ஒன்று ஒன்று.
แต่พอได้เส้นแบบนี้มา พวกเขาก็คิดว่าผีคงจะอยู่แถวนี้แน่ๆ จึงได้ออกไปตามหา จนกระทั่งที่ชายคนนี้ได้ไปเจอกับรูปร่างสีขาวที่ยืนอยู่ใกล้ประตู แต่เพียงไม่นานสิ่งนั้นก็ได้เดินหายออกไป ด้วยความสงสัยว่านั่นจะใช่ผีหรือเปล่า จึงตามออกไปดู แต่ทว่าข้างนอกนี้กลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
இங்க ஏதோ ஒரு மூலையில இருந்து நீங்க என்னை பார்த்துட்டு இருக்கீங்கன்னு நல்லா எனக்கு தெரியும். யாரு? இங்க நின்றுட்டு இருந்தீங்களே.
คลิปนี้เป็นเรื่องราวที่มีผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามา เป็นประสบการณ์จริงที่เธอเคยเจอกับตัว จนอยากถ่ายทอดให้คนอื่นได้สัมผัสความหลอน แบบที่เธอเคยเจอผ่านหนังสั้นเรื่องนี้ เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นในคืนหนึ่ง ขณะที่หญิงสาวสองคนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในห้องอย่างปกติ ทันใดนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากตู้เสื้อผ้าทำให้ทั้งคู่สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ พวกเธอลุกขึ้นมาเปิดตู้ตรวจดูทันทีแต่กลับไม่พบอะไรเลย ทิ้งไว้เพียงความสงสัยว่าต้นตอของเสียงนั้นคืออะไร
Almari kan? Eh, bodoh kau. <sighs> Terkejut aku. Bodoh lah.
กลางดึกคืนนั้น หญิงสาวคนหนึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่ารูมเมทของเธอกำลังหันมายิ้มให้อย่างประหลาด รอยยิ้มนั้นดูไม่ปกติอย่างมาก ก่อนที่เสียงเดิมจะดังขึ้นอีกครั้งจากตู้เสื้อผ้า เธอจึงหันไปมอง และพบว่ารูมเมทของเธอกำลังยืนอยู่หน้าตู้อย่างสงบนิ่ง ทั้งที่เมื่อกี้ยังอยู่ข้างๆกัน หญิงสาวคิดว่าเพื่อนอาจจะแกล้ง จึงเดินเข้าไปเตือน แต่แล้วเสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากด้านบน พอเธอเงยหน้าขึ้นไปก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะบนตู้เสื้อผ้ามีร่างของหญิงสาวหน้าตาเหมือนผี กำลังนั่งก้มหน้ามองลงมาอย่างน่าขนลุก เพียงพริบตาเดียว รูมเมทและผีสาวตนนั้นก็หายวับไปกับตา เหลือไว้เพียงความเงียบและความสับสน
Kau serius kan? Kau Eh. <sighs> Ah, Kak Si. Jangan main lah. Main-main time gini. Kak Si. Kak Si.
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ